ทวงยุติธรรมแอนนี่ บรู๊คสู้จนชนะคดีแล้ว ลั่นถ้าคุณยังไม่หยุดยุ่งกับลูกก็อย่าคิดว่าจะรอดค่ะ ทวงความยุติธรรมแอนนี่ บรู๊คชนะคดีแล้ว ลั่นถ้าคุณยังไม่หยุดยุ่งกับลูกก็อย่าคิดว่าจะรอด เลิกเถอะเอาอดีตคนอื่นมาบูลลี่ ลูกดิฉันไม่ได้ทำอะไรผิด อย่ายุ่งกับชีวิตของเด็ก เรื่องผู้ใหญ่มันผ่านมานานแล้ว เรียกได้ว่าขอทวงความยุติธรรมให้กับลูก หัวอกคนเป็นแม่ แอนนี่ บรู๊คโพสต์ชนะคดีเพื่อปกป้องลูกที่ไม่มีความผิดอะไร และไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในอดีต แต่ต้องมาถูกบูลลี่ต่างๆ นานาโดยแอนนี่นั้นได้โพสต์ภาพที่ศาลพร้อมข้อความว่าชนะแล้วนะคะ คดีที่แอนฟ้องเพจที่สร้างคอนเทนต์ขยะเกี่ยวกับแอนและลูก โดนโทษอาญาไปสองปี และค่าปรับเลิกเถอะนะคะ เอาอดีตคนอื่นมาบูลลี่โดยไม่สนใจปัจจุบันว่าเขานั้นทำดีแค่ไหนมาไกลอย่างไร ขอบคุณพี่เจมส์ทนายเจมส์ แอล เค ที่ทำให้เห็นว่าวิชาชีพทนายไม่ใช่มาจากคำบอกเล่า แต่มาจากความสามารถโดยแท้ ส่วนคอมเมนต์รอหน่อยทยอยสู่ ส่วนเพจอื่นที่ในตอนนี้ทักไปแล้วบอกให้ลบก็ยังไม่ยอมลบ ก็อย่าคิดว่าจะรอดดิฉันยังว่างค่ะ ถ้าคุณยังไม่หยุดยุ่งกับลูก ยังเผยอีกด้วยค่ะว่า บอกแล้วว่าไม่ไกลเกลี่ยคือไม่ไกลเกลี่ยไม่รับเงินใต้โต๊ะใดๆทั้งสิ้น คำไหนคำนั้นเลิกยุ่งกับชีวิตชาวบ้านได้แล้ว พวกที่ชอบความสนุกในการพิมพ์ เพราะคนบางคนไม่ได้ให้อภัยคุณ คนเราต้องหัดมองปัจจุบันของคนอื่นเขาบ้าง ว่าเขานั้นเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง ไม่ใช่เอาแต่เรื่องอดีตมาพูดอยู่ตลอดเวลา แม่เลี้ยงเดี่ยวบางคน ในตอนนี้สามีไปแล้วเป็นร้อย ดิฉันยังไม่ทำอะไรผิดพลาด ก็ต้องรู้จักดูกันบ้าง ไม่ใช่เอาความสะใจ มาบูลลี่เรื่องอดีตคนอื่นกับเด็กไม่เว้นวัน มันก็ควรโดนค่ะ ที่สำคัญคือลูกดิฉันไม่ได้ผิดอะไร เด็กไม่ได้ทำผิดอะไรเลย อย่ายุ่งกับชีวิตของเด็ก เรื่องของผู้ใหญ่มันผ่านมาแล้ว